ผักเกษตรจ้า ผักเกษตรหรือหมากกระถินเนาะ กินกับส้มตำจ้า กินกับส้มตำถืกกันคักจ้ะ หน่วยอ่อนก็กินได้ หน่วยแก่ก็กินเม็ดมันเนาะ ดึงยากจักหน่อยเด้อ พุ่น โอ้ย นี่แหละจ้ะ บ่ต้องไปซื้อหา พุ่นน่ะ ได้หลายอยู่เด้ เบิ่งแน่ หมากกระถินเนาะ ภาษาไทยมันก็เอิ้นหมากกระถินนั่นน่ะ แต่บ้านยายลีเพิ่นจะเอิ้นหมากผักเกษตรเนาะ ได้หลายจ้า